สำหรับผืนสองนะคะวันที่หนึ่งเมษายนนี้สำหรับ ผ้าไหมจากอำเภอลำดวนค่ะที่แม่ค้านำมาฝากขายในช่องนี้เพราะว่าอยากให้คนที่ได้รับชมจากต่างจังหวัดมีโอกาสได้สวมใส่ผ้าไหมสุรินทร์ค่ะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ นะให้ชมค่ะว่าเป็นการทอห้าตะกอเพราะว่าเป็นการยกดอก ซึ่งลายพื้นนะคะมีเชิงบนนี่ค่ะนี่คือเชิงบน แล้วก็จะเป็นดอกตรงกลางเป็นดอกไม้สวรรค์นี่คือสีจริง สวยไหมคะ เป็นยกดอกเม็ดพริกไทย นี่คือการทอห้าตะกอให้ชมการทอห้าตะกออย่างใกล้ๆนะแต่ว่าไม่ใช่สีจริงค่ะ เมื่อซูมแล้วมันก็จะสว่างนะคะ แพทย์จะให้ชมสีจริง นี่คือสีจริงที่แพทยืนอยู่นี้นะคะนี่คือสีจริงของดอกไม้สวรรค์สำหรับพิเศษเช่นเดียวกันค่ะ ผืนที่สองสำหรับวันที่หนึ่งเมษายนนี้มีหน้านางแต่ไม่มีชายครุยนะจ๊ะ หน้านางนี่ค่ะด้านบนนี้ทอเป็นลายเม็ดพริกไทย คนทอเก่งมากต้องใช้สมาธิอย่างสูงนะคะสำหรับลายเม็ดพริกไทย ไปนุ่งหน้านางได้นะคะเย็บริมตรงนี้นะคะแพทย์จะบอกว่าทุกท่านนะคะ ตัดมาจากหน้ากี่ไม่ได้มีการอาบน้ำยาเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียหายให้ท่านได้ไปสัมผัสเองนำไปอาบน้ำยาเองหรือว่าซักเองจริงการซักผ้าไหมไม่ยากค่ะเพียงแค่นะคะไป แช่นะคะใน น้ำยาซักแห้งแป๊บหนึ่งแล้วก็มาตากหมาดๆแล้วก็เอาไป ใส่แช่ในช่องฟิตใส่ถุงพลาสติก นะคะแล้วก็รอมารีดนี่คือเคล็ดลับของการ ดูแลผ้าไหมนี่ค่ะให้ดูเชิงล่างนะคะสำหรับด้านล่างก็จะเป็นการทอเป็น เม็ดพริกไทยนะคะแสงและเงาให้ชมค่ะ นี่นะคะให้ชมให้จับเนื้อผ้าแพทจับเนื้อผ้าให้ดูนะคะอันนี้ไม่ใช่สีจริงนะคะเพราะเจอแสงไฟ นี่คือสีนี่คือเนื้อผ้าค่ะ นี่คือผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมสุรินทร์ ไหมเส้นเล็กนะคะเพราะฉะนั้นคือสวยงามอย่างแน่นอนนะนี่คือสีจริงค่ะ ให้ชมใกล้ๆสวยไหมคะ ผืนนี้ คนที่โทรมาเร็วก็ได้จับจองเร็วนะคะราคาเดียวกันกับผืนที่หนึ่งเลยค่ะมาจากลำดวน สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทส่งถึงบ้านท่านเลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า นะคะหนึ่งคูณสองเมตรให้ชมอย่างไกลๆว่านี่คือสีจริงนะคะ ถ้าสนใจอยากได้ส่วนตัว ก็ รีบโทรมาค่ะให้ไวค่ะเพราะว่า เอฟ ซี ช่องนี้รับชมจากทั่วประเทศไทยนะคะ ช้าหมดนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ให้ไวให้ไวนะคะ ผ้าไหมนี่เขาก็เลือกเจ้าของเหมือนกันนะ เพราะว่าแล้วแต่ใครจะโทรมา อ่ะให้ชมกันแบบสวยๆเลยค่ะ ดอกไม้สวรรค์นะคะตอนนี้ ให้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่เห็นไหมคะ สวยไหม เนี่ยการทอเนี่ยค่ะห้าตะกอแล้วเนี่ยเก่งนะคะสำหรับการทอมีนุ่งหน้านางแล้วยกดอกอีก คนทอต้องมีสมาธิ แล้วก็นี่ขั้นลายอีกเห็นไหมคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ค่ะ ส่งถึงบ้านท่านเลยค่ะ ช้าหมดนะจ๊ะ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทติดต่อไกด์แพทได้เลยจ้ะ ชมกันเลยค่ะ เพลินๆเลย อยากได้ต้องให้ไวค่ะ